ตรึงตรึงตรึงกล่าวสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ใน map obby นะครับผมอยู่ตอนนี้ผมกำลังมาพักที่โรงแรมอุ้ย ถ้ากระโดดเท่ว่ะ ตอนนี้ผมมาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ เหมือนว่าเจ้าของห้องนี้มันไอ้บ้านเนี่ยว่าจะขังผมไว้อะนะครับทุกคน จะต้องอุ้ยดูดิ มันฆ่าคนให้ดูต่อหน้าต่อตาเลยปะเท่าเอาประตูเปิดไปได้อ่าไปทางนี้นะครับเราแช่อ่างออนเซ็นสักนิดนึงนะ ต้องปีนออกทางไหนเนี่ย ต้องกดปุ่ม อะไรมันพังวะกดปุ่ม ผมกดปุ่มแล้วอะไรมันพังอ้าวออกทางนี้ได้ ผมไปกดปุ่มแล้วอ่ะ เนี่ย กดปุ่มแล้วออกได้ใช่ไหม เออตายเออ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  กดปุ่มแล้วออกทางไหน อ๋อ ได้ผล ผมไปออกตรงนู้น มันคงจะออกได้หรอกนะครับผม ต้องเก็บตั๋วด้วยนะ โอเคเรา obby เราหนึ่งเราว่าเราจะชิวๆนะครับผมด่านพวกนี้ ชิวๆไปครับผม ระดับเราแล้วครับผมเทพๆ กระโดดชิวไป ไม่มีใครทำอะไรเราได้นะครับผมเรา obby เราหนึ่ง โอเคไปทางนี้ โอเค เดินต่อไป โดดลง เฮ้ยมันชิวแท้ ให้ตายเถอะ เราจะออกขวาร้ายซ้ายดี นี่ไงออกมาแล้วจากห้องนี้นะครับ เลเซอร์พวกนี้ทำอะไรผมไม่ได้ โรงแรมอะไรหรืออะไรวะเนี่ยทำไมเป็นสภาพมันเป็นอย่างนี้เอ้า ผมร่วง เอื้อ ผมร่วงกับทุกคนตายเฉย สาจะเป็นเทพ obby โนหนึ่ง อึบ อ่าผ่านง่ายๆครับผม อ่ากระโดด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลิฟต์นะครับ ลิฟต์มันเสียเราจะต้องเอาอันนี้ออก ใช่ไหมหรือว่าโดดลงไปเลย ผมว่ามันน่าจะให้โดดลงไปเลยนะครับผม ใช่ไหม เอ้า ไม่โดดก็ไม่บอกนะทำไมไม่บอกกัน ว่าไม่ให้โดด จะได้ไม่โดด อันนี้ก็เพลอโดดไปแล้ว เอาผมกลับมาที่เดิมทำไมวะ เออ ผมวิ่งกลับมาที่เดิมนะครับ เสียเวลา โคตรๆฮึบฮึบ น่าจะประตูนี้ เอานี้ออกไง หรือว่าประตูนี้ นั่นมีประตูนี้ โอเคขึ้นมาข้างบน เฮ้ยท่อมันหยุดพ่นควันนะเอ้ยหยุดเบรกไม่ทันเบรกไม่ทันนะครับผมเมื่อกี้ โอเค รอก่อน ใจเย็นๆนะ เราผ่านได้แน่นอนนะ โอ้มีสระน้ำด้วย ลงไปว่ายซะหน่อย เอาไอ้เหี้ยว่ายน้ำไม่ได้ก็ไม่บอกไอ้เหี้ยมึง นึกว่าว่ายน้ำได้ จะลงไปว่ายน้ำเล่นซะหน่อยนะครับผม ลงไปแม่งตายเลย ตายเฉย เอามีเฮ้ยมีน้ำด้วยอ่ะ เราอยากดื่มน้ำเพิ่มพลัง หรือขึ้นมาหยิบหยิบอันนี้ยังไงวะ จะเอาอันนี้ แล้วจะนอนทำไมแล้วเอาได้เฉย อ๋อนี่ไงน้ำลดแล้ว เมื่อกี้แม่งจมน้ำตาย นะครับว่ายน้ำไม่เป็นเลยตกอย่างนี้แม่งไม่ตาย เพราะอย่างทีนั้นจมน้ำตายนะครับผม เก็บค่าตั๋วไป กระโดดไป อะไรอ่ะ สับสไครต์มันให้ไปสับสไครต์นะครับผมแต่เราไม่สับ สับสไครต์แฟต อุ้ย มันถล่ม เนื่องจากมันเป็นสนิม โอเคผ่านง่ายชิวๆ โอเค ไปทางนี้ อืมเรียบร้อย ชิวๆอ่า กระโดดหมุนตีลังกาไอ้เหี้ยกับตก เดินต่อไปชีวิตเราต้องเดินต่อไป ปีนขึ้น วู้ วู้วู้วู้ ม้วนหลังม้วนหน้า โอเคผ่านนะครับตรงนี้ง่าย เฮ้ยผมชอบท่าโดดมันว่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ท่าโดดไม่ใช้ได้เลยอ่ะ ดี ดีฮึบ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  ฮึบ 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 ท่าโดดดิโอ้โห ผมโคตรโหดเลยว่ะ ไป เฮ้ยใส่เกงในสีขาวเฮ้ยโผล่ที่ไหนเนี่ย ห้อง ห้องเจ็ตห้องเครื่องอะไรสักอย่าง เอาละ เอ้ยผมตกโอ้โหล่วงไปตายเลย ไม่น่าเลยนะครับ กระโดด กระโดด ตีลังกาโชว์ไปหนึ่ง step โอเค ตีลังกาโชว์ไป เปิดประตูมาเฮ้ยตกใจหมด มีเพื่อนใช่ไหม โอเค ผ่านชิวๆนะครับสำหรับด่านตรงนี้ นี่มันโรงแรมหรืออะไรวะเนี่ย เก็บตั๋วด้วยอย่าลืม เฮ้ยเก็บตั๋วด้วยอย่าลืม ฮึบ ฮึบเฮ้ย กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไป เวลานี้ชิวๆนะครับผม ชิวผมบอกแล้วว่าชิว อ่ากดลิฟต์ ตึ้งลิฟต์มายังลิฟต์มายัง โอเคขึ้นลิฟต์ไป อ้าว นึกว่าลิฟต์ไม่ไป เฮ้ยลิฟต์พังเอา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 ลิฟต์จะตก เฮ้ยลิฟต์ผะตก สรุปลิฟต์ตกนะครับผม เราต้องปีนขึ้นไป โอ้ยทำไมลิฟต์มาตกตอนนี้เนี่ย โอเคไปเอาตั๋วก่อน ไปเอาตั๋วแล้วก็เอาอันนี้ไปแล้วก็ปีนขึ้นไปต่อ อ๋อมีคนขึ้นลิฟต์ เฮ้ย เกือบตก อ่านตกแล้วนะครับ อะไรอะชึบเอ้ยเจอพนักงานโรงแรมสวัสดีครับคุณพนักงาน คุณพนักงานโรงแรม เป็นยังไงบ้างคุณอะนะ คุณเอาผมมาทำอะไรที่นี่คุณต้อนรับผมไม่ดีเลยนะ นี่ห้องอะไรเนี่ยมันมันแย่ๆ เหมือนเป็นข้างในปากตัวอะไรสักอย่างเลย เออมันเป็นปากของตัวอะไรอะมีน้ำลายด้วย เออผมตายก่อนแล้วกัน เฮ้ เกือบตก โอเคผ่านแล้ว เหมือนเป็นไส้มันลื่นนะนี่ มีลักษณะลื่น อุ้ยเกิดไกลเลยปะโท เนี่ยเกิดตั้งตรงนี้ อ๋อตายอีกแล้ว เอาจริงละค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับผม ฮึบอ่าเรียบร้อย ผ่านชิวๆง่ายๆนะครับ โอเคมันลื่นอ่ะตรงนี้ไม่ลื่นแล้ว ต้องระวัง ต้องระวัง ต้องระวังให้ดี โอเคระวังให้ดี ปึ๊บ ปึ๊บ เปิดลิฟต์ ป่ะไปดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนลิฟต์จะพังอีกเลย เอา ถึงเฉย โรงแรมประตูห้องโรงแรมเก่าสนิมเครอะมาก โรงแรมตั้งดูดีแต่ห้องเป็นสนิม ฮึบฮึบฮึบ อ่าดูก่อนว่ามีตัวตรงไหนครับ แล้วก็ไปตรงนั้น นะ แล้วได้ตั๋วมาทั้งหมดกี่ใบแล้วแปดสิบหกใบนะครับผม ถือว่าเยอะมากๆเลย อ่า เปิดได้ไหม ไม่ได้ เอ้ยตกเฮ้ยดีนะไม่ตาย นึกว่าจะตายซะแล้วอีกแต่ก็ไม่ตายนะครับทำบุญมาเยอะนะ รอดตัวไปเลยนะครับ ทำบุญมาเยอะเลยรอดตัว นะ นี่อะไรอ่ะ เช้าไปเลย มุมมุมมุม มุม ทำไมได้เก้าสิบหกอ่ะขาดไปสองอันใช่ไหม ซื้อ ซื้อซื้อ ขาดอันเดียวนะครับผมก็ เออ เฮ้ย อะไรเนี่ย นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับแมป obby ด่านนี้นะครับผมที่มาพักที่โรงแรมนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่ แมปหน้านะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย